หัวใจสำคัญของเมืองหาดใหญ่ก็คือเศรษฐกิจของเมืองนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแลนด์มาร์คต่างๆอย่างตลาดกิมหยงครับตรงนั้นก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งของเมืองหาดใหญ่นะครับใครเคยไปก็คงจะเคยเห็นความคึกคักที่นั่นมีประมาณ500แผงนะครับวันนี้500แผงเนี่ยเสียหายทั้งหมดครับการจะฟื้นฟูตลาดก็ไม่ง่ายครับวันนี้เจ้าของตลาดให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับยังจ่ายไฟกลับเข้าไปไม่ได้ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยก่อนครับดังนั้นการจะฟื้นตลาดกิมหยงกลับคืนมาเนี่ยเรื่องนี้คงไม่ง่ายครับ
สภาพตลาดกิมหยงตลาดสินค้าของฝากคู่เมืองหาดใหญ่ ด้านหน้าเต็มไปด้วยข้าวของกองพะเนินที่เปื้อนโคลนถูกวางไว้ตลอดแนว มีสินค้าทั้งเมล็ดธัญพืชผลไม้อบแห้งสินค้าของฝากเมืองหาดใหญ่ที่เสียหายจากน้ำท่วม และดูเหมือนว่ายังคงถูกขนออกมาจากตรอกซอกซอยเล็กๆของตลาดกิมหยง หนึ่งในเจ้าของร้านค้าแผงลอยในตลาดกิมหยงพาทีมข่าวเข้าสำรวจความเสียหาย พวกเราเดินไปท่ามกลางความมืดไปตามตรอกเล็กๆที่เต็มไปด้วยร้านค้าแผงลอยเรียงติดกัน มีแสงไฟจากเทียนไข และไฟฉายของบรรดาลูกจ้างที่ขนสินค้าที่เสียหายออกไปเป็นระยะ เขาเล่าว่าขายสินค้าของฝากเมืองหาดใหญ่ ปีนี้เข้าปีที่ 24 ขยับขยายจนเป็นเจ้าของแผงสินค้านับ10แผง กระจายในตลาดกิมหยง มีลูกน้องในความดูแลกว่า 30 คน ผ่านน้ำท่วมหาดใหญ่มาแล้วหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ถึงกับพูดไม่ออก
ตอนที่มานี่น้ำก็คือน้ำใส
อืม
น้ำใสเนี่ยตามประสบการณ์ก็คือน้ำล้นตลิ่ง
อืม
แล้วก็เขาจะสูบออก
ค่ะ
ใช่ไหมพอเราเก็บเสร็จประมาณ5 ทุ่ม กลับบ้าน <coughs>
ค่อยๆค่อยๆอืมๆ ค่อยๆค่ะค่อยๆ อืม
เนี่ยนี่ก็ร้านผม ร้านนี้ แล้วก็ร้านนี้
ทั้งหมดเลยเนาะ
หมด ร้านนู้นด้วย
อืม
ร้านนี้ด้วย
อืมคือมองไปทางไหน
ครับหมด ครับหมด
เสียหาย
แล้วก็ประมาณ
เราสต็อกไว้เผื่อตอนปีใหม่ใช่ไหมคะหรือว่า
ตี ใช่ครับนี่โกดังยังไม่ได้รื้อเลยครับนี่เฉพาะที่หน้าร้านนะ
อ๋อมีโกดังอยู่ด้วย
โกดังนี่อยู่ในตู้ข้างๆนี่ก็ยังไม่ได้รื้อเลย
น้ำท่วมครั้งนี้กวาดเอาทรัพย์สินและความหวังของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งนี้หายไปกับสายน้ำ สต็อกสินค้าที่เตรียมไว้สำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้กลายเป็นกองขยะ
มันเป็นโคลนอย่างเงี้ย ต่อให้ล้างเท่าไง มันก็เป็นผ้าอย่างนี้มันก็ยังมี
แม่ค้าขายกระเป๋าเดินทางบอกว่าสินค้าทั้งหมดต้องทิ้ง แม้จะเอาไปเลหลังขายอาจจะได้เป็นค่าข้าวเท่านั้น อย่างกระเป๋าเดินทางใบนี้ ต้นทุน 1,200 บาท เลหลังขายอาจจะได้ 50 บาท หรือ 100 บาท
แต่เขาบอกว่ามันมั่นใจว่ามันไม่ขึ้น เราก็เก็บแค่เทียมคอเทียมหัว แต่เนี้ยพอมันมิดหัวว่ามันเป็นอย่างนี้ไงก็หมด เพราะเราสต็อกของไว้ตรงนั้นหมดเลย นั่นแหละ คือ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ มันก็พูดยากเนี่ยค่ะ สองฝั่ง
แล้วณตอนนี้เราทำจัดการยังไงวางแผนจัดการยังไง
จัดการยังไงก็ต้องนำมาไงคะ
คัดเลือก
ทิ้งคัดเลือก มันเลือกไม่ได้แล้วของน้ำท่วมมันเลือกไม่ได้ก็มีแต่ทิ้งอย่างเดียวค่ะ เพราะว่ามันเสียหายเนาะ ของน้ำท่วมใครจะ ซื้อ
สงสารแม่ค้า ทุกคนก็หมดตัว
เฮียไทยเจ้าของตลาดกิมหยงเล่าว่า ปีนี้ระดับน้ำท่วมสูงถึงเพดาน ร้านค้าทั้ง 500 แผงชั้นหนึ่งเสียหายทั้งหมด ตอนนี้ทำได้เพียงนำสิ่งของที่เสียหายออกมาจากตลาด ก่อนจะฉีดล้างทำความสะอาด และยังคงไม่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้า เพราะยังไม่ปลอดภัย
ไฟไม่ให้เปิดเปิดไม่ได้ถ้าเปิดอันตรายผมไม่ให้เปิดเพราะว่าน้ำมันยังอยู่ในมิเตอร์ แล้วก็ทุกแผงผมก็จะให้ช่างไฟมาตรวจเช็คระบบไฟฟ้าให้หมดก่อนจะเปิดไม่งั้นมันอันตราย
ระหว่างนี้ก็คือทำได้แค่เอา
คุยขยะออกมาก่อน ตอนนี้ผม จ้างรถน้ำไว้แล้ว บ่อน้ำมีแล้ว
สำหรับตลาดกิมหยงมีชื่อเต็มว่าตลาดซีกิมหยง ตามชื่อคหบดีชาวจีนเจ้าของที่ดิน ซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 จึงเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ ที่เติบโตมาคู่กับเมืองหาดใหญ่ ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน